คุณเคยมีปัญหาแบบนี้ไหมคะ เบาหวาน ความดัน ไขมันในเลือดสูง ข้อเข่าเสื่อม ปวดขา ปวดหลัง ชาปลายมือปลายเท้า ร้อนวูบวาบ แถมนอนไม่หลับ โรคเครียดก็ถามหา อาการเหล่านี้เป็นสัญญาณเตือนที่อันตราย รีบดูแลสุขภาพร่างกายของคุณ ด่วน เราขอแนะนำ น้ำมันสกัดเย็น DDOil สารสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมราชาและราชินีแห่งน้ำมันทั้ง แปด ชนิด จะช่วยดูแลสุขภาพให้คุณ คุณประโยชน์ครบ จบในกระปุกเดียว ช่วยลดไขมันในเลือด ลดคอเลสเตอรอล ช่วยลดความดัน ลดระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิต ลดปวดเมื่อย ชาแขน ชาขา ชามือ ช่วยให้หลับง่าย ไม่เพลีย ร่างกายสดชื่น บำรุงกระดูก เกาต์ ปวดข้อ ปวดเข่าดี บำรุงสมอง เสริมความจำ บำรุงผิวผลิตภัณฑ์สมุนไพร ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีสารตกค้าง ไม่มีสารสเตียรอยด์ มีออ ย รับรอง